เย้ มาฉลองวันเกิดให้พี่จอยกันครับ หนูขอให้พี่จอยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยมีเงินทอง มีงานเยอะๆ มีความสุขมากๆนะครับ I have a พี่จอย I have a สุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิดพี่จอย สุขสันต์วันเกิดพี่จอย Happy birthday พี่จอย Happy birthday พี่จอย Happy birthday Happy birthday Happy birthday พี่จอย หนูคิดถึงพี่จอยนะครับ บาย สวัสดีครับ
Once upon a time.
Happy Birthday นะครับจอยครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่เรื่องดีๆนะครับอะไรไม่ดีก็ปล่อยมันมันผ่านไปนะครับ Happy birthday to you เฮ้เฮ้เฮ้ Birthday ครับ
ยิ้มให้กันทุกเช้าเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใคร
ก็ขออวยพรให้น้องจอยริลณีนะคะ น้องสาวที่น่ารักและก็แสนสวยของพี่มีความสุขมากๆ สมหวังในทุกเรื่องนะคะ รักเสมอค่ะ
ให้กันทุกเช้า เล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใคร อยู่กับเธอ
Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดพี่จอยนะคะ ขอให้พี่จอยมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะคะ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนา โดยเฉพาะเรื่องนั้นค่ะ <laughs> คิดถึงพี่จอยนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย ก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันเกิด และเอาไว้เราเจอกันค่ะ Happy Birthday to you เย้
Happy Birthday ครับน้องสาวรวยก็รวยอยู่แล้ว สวยก็สวยอยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดขอให้สุขภาพดีก็แล้วกันครับเฮงๆรวยๆแบบนี้สุขภาพดี แล้วก็สดชื่นสดใสร่าเริงแบบนี้นะครับ รักนะจ๊ะ
สี่สามสอง
Happy birthday ขอให้พี่จอยมีความสุขมากๆนะ
ครับ ไม่เจ็บไม่จนครับ ครับ ขอให้สวยๆแบบนี้ตลอดไป
ขอให้งานเข้าชีวิตดีๆ ปังปังปังครับ Happy Birthday รักนะจุ๊บจุ๊บ
เย้
Happy Birthday พี่จอยวู้วู้ Happy Birthday นะคะพี่จอยสุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอให้พี่จอยดูหน้าเด็กแบบนี้นะคะ ตลอดกาลสดใสสดชื่นสมวัยตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอให้ฟิตฟิตนะคะ กินอะไรก็ไม่อ้วนแบบนี้นะคะ ต่อไปเรื่อย ๆ เลยค่ะ ขอให้พี่จอยมีความสุขมากๆนะคะ จากที่มีความสุขอยู่แล้วก็มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ก็ Happy Birthday นะคะพี่จอยมีความสุขมากๆในวันเกิดปีนี้สุขสันต์วันเกิดค่ะ
สุขสันต์วันเกิดคุณจอย Rinlanee นะครับ อายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่เท่าที่ดูเหมือน ยี่สิบ ต้นๆ ขอให้สวยขอให้เก่ง ขอให้เซ็กซี่ ขอให้ทำธุรกิจอะไรก็เจริญรุ่งเรือง จอยเป็นคนดีอยู่แล้ว จอยคิดดีอยู่แล้ว เชื่อว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตจอยอีกเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับ แล้วก็ ขอให้มีความสุขมากๆสำคัญที่สุด แล้วก็ถ้ามีอะไรวุ่นวายใจหรือว่ามีอะไรไม่สบายใจสามารถโทรมาหาเราได้ ถ้าเราไม่รับสายคือเราตั้งใจไม่รับแหละนะ แล้วก็ ถ้ามีอะไรก็ ไม่ต้องคุยกับแม่เราเยอะ เราห่วงแม่นะ Happy Birthday มีความสุขมาก
ใช่ไหมฮะ จอย ใครก็ไม่รู้อ่ะ มา ดักเราอยู่หน้าตึกอ่ะ แล้วเราก็กำลังจะไปทำงานต่ออ่ะ แล้วเขาก็วิ่งเข้ามาชาร์จเราอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่า ขอ Happy Birthday จอยหน่อย เราก็ไม่แน่ใจว่าจอยไหน เพราะว่าในวงการบันเทิงชื่อจอยเป็นชื่อที่เชยมาก ต้องเช็คให้ชัวร์เขาบอกว่าจอย Rinlanee ในใจเราก็คิดว่าใช่จอยที่เฮ้ยอย่างอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ว่าใช่อะไรเงี้ย ตกลงก็ยังไม่แน่ใจว่าใครแต่ว่าจอย Happy Birthday นะ เราไม่ได้เจอกันเลย แล้วก็ใครๆก็รู้ว่าเปรี้ยวปากรุ่นที่เราทำกับจอยเจ๋งสุดเพราะว่าตั้งแต่มีเต๋อเนี่ยก็ก็ไม่ work อ่ะจะใช้คำว่าไม่ work เอาพูดแบบนี้แล้วกัน Happy Birthday จอย
ฮัลโหล ลิลานีสีเพนก็ happy birthday นะจ๊ะคุณจอย ก็ วันเกิดจอยปีนี้นะ ก็ขอให้จอยมีความสุขมากๆ งานอะเยอะอยู่แล้ว แต่ขอให้เยอะยิ่งขึ้นละกัน แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะ ก็อยากให้จอยดูแลสุขภาพให้ดีๆ ส่วนรักแค่ไหนอันนี้ก็ไม่ต้องบอกเนอะเรารู้กัน นะจ๊ะ
สุขสันต์
วันเกิด
นะคะ พี่จอย
รักนะ
เย้ Happy birthday ค่ะพี่จอย เย้
Happy Birthday ค่ะพี่จอย มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆในช่วงปีนี้นะคะ แล้วก็ปีต่อๆไปเลย ขอบคุณค่ะ
Happy Birthday นะคะพี่จอย ขอให้พี่จอยมีความสุขมากๆนะคะ สวยสุขภาพแข็งแรงเป็นที่รักของทุกคนอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
มีความสุขมากๆจอย สุขภาพแข็งแรงครับ
Happy Birthday น้องจอย มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้สมหวังในทุกสิ่งนะ รักนะ
Happy Birthday ครับจอย มีความสุขมากๆครับ
Happy Birthday นะคะน้องจอย มีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ
Happy Birthday นะ มีความสุขมากๆนะ อ่ะเอาของขวัญวันเกิดมาให้
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ขอให้จอยมีความสุขมากๆนะจ๊ะ มีความสุขมากๆ สุขสมหวัง สุขภาพแข็งแรง มีงานเยอะๆ มีคนรอบข้างที่ดีๆ นะ รักนะ